คุณกำลังเดินอยู่ในเมืองที่พลุกพล่านใกล้กับอ่าวเนเปิล เมืองนี้ดูมีชีวิตชีวา มีพลังและมีอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ดูขนมปังแผ่นแบนๆพวกนี้สิ มันอาจเคยเป็นพิซซ่าโบราณมาก่อนก็ได้นะ ชาวเมืองปอมเปอีใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ทุกอย่างต้องหยุดชะงักลงในปีคริสตศักราช 79 เมื่อภูเขาไฟวิสุเวียส ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดูเงียบสงบที่ตั้งตระหง่านอยู่เหนือเมือง ได้ตัดสินใจสร้างประวัติศาสตร์ และผลลัพธ์ที่ได้คือ เรื่องราวที่น่าเศร้าที่นักโบราณคดียังคงรวบรวมอยู่จนถึงอีก 2,000 ปีต่อมา หากคุณคิดว่าปอมเปอีเป็นเมืองโบราณที่น่าเบื่อและคร่ำครึให้ลองคิดดูใหม่ เมืองแห่งนี้เคยเป็นเมืองที่คึกคัก มีการค้าขายผลผลิตทางเกษตรและสินค้าต่างๆมากมาย มีช่างทำขนมปัง และยังมีขนมปังแผ่นแบนคล้ายพิซซ่า รวมถึงนักสู้ที่เตรียมพร้อมต่อสู้ในอัฒจันทร์อีกด้วย ชาวเมืองปอมเปอีชอบตกแต่งบ้านด้วยจิตรกรรมฝาผนัง โมเสกและรูปปั้น ส่วนอาหารก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ ที่นี่เป็นที่ตั้งของร้านอาหารแห่งแรกๆที่เรียกว่าเทอร์โมโปเลีย ที่ผู้คนสามารถซื้ออาหารร้อนๆไปกินระหว่างเดินทางได้ ย้อนกลับไปในวันแห่งโศกนาฏกรรมที่ทำให้ทุกอย่างสิ้นสุดลง สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือชาวเมืองปอมเปอีได้รับสัญญาณเตือนแล้ว แต่พวกเขากลับไม่รู้ตัว โดยประมาณ 4 วันก่อนที่ภูเขาไฟวิซูเวียสจะปะทุ มันมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น แต่พวกเขาคุ้นเคยกับมันดี เพราะเคยประสบกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปีคริสตศักราช 62 ที่ทำให้อาคารบ้านเรือนพังเสียหายไปมากมาย แต่พวกเขาก็ได้สร้างเมืองขึ้นใหม่และอาศัยอยู่ที่นั่นต่อไป ไม่มีใครคิดว่ามันอาจเป็นเพราะภูเขาขนาดยักษ์นั่นก็ได้ ดังนั้นกระทั่งปีคริสตศักราช 79 เมืองปอมเปอีก็กลับมาเป็นปกติ หรืออย่างน้อยก็คิดว่าเป็นเช่นนั้น ในเช้าของวันที่จะเกิดการปะทุ ซึ่งก็เป็นเพียงวันธรรมดาวันหนึ่ง ผู้คนต่างทำงาน จับจ่ายซื้อของและนอนแช่ในอ่างอาบน้ำ จากนั้นจู่ๆวิสุเวียสก็ปะทุขึ้นอย่างกระทันหัน มันเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ที่พ่นเถ้าถ่าน ก๊าซและหินสูงขึ้นไปถึง 32 กิโลเมตร พลินีเดอยังเกอร์ นักเขียนชาวโรมันที่เฝ้าดูภัยพิบัติครั้งนี้จากอีกฟากหนึ่งของอ่าวได้เขียนเอาไว้ว่า มันดูเหมือนต้นสนที่มีไฟและควันลอยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ทันใดนั้นฝนก็เริ่มตกลงมาพร้อมกับเถ้าถ่าน ในตอนแรกมันแค่ตกปรอยๆ แต่จากนั้นก็เริ่มตกลงมาอย่างหนัก ฝนสีเทานี้ทำให้คุณหายใจแทบไม่ออก จากนั้นลูกเห็บก็เริ่มตกลงมาอีก แต่เป็นลูกเห็บที่เป็นก้อนหินภูเขาไฟขนาดเล็ก พวกมันตกกระแทกลงบนหลังคา หน้าต่าง และกองรวมกันบนท้องถนน ตอนนั้นเองผู้คนเริ่มตื่นตระหนก บางคนตัดสินใจหลบหนีโดยวิ่งหนีออกจากเมือง และบางคนก็คิดว่ากำแพงบ้านจะช่วยปกป้องพวกเขาได้ แต่เปล่าเลย ไม่นานสถานการณ์ก็เลวร้ายยิ่งขึ้น เถ้าถ่านได้ปกคลุมถนนในเมืองปอมเปอีและอาคารบ้านเรือนก็พังถล่มลงมาด้วยน้ำหนักของมัน แต่ฝันร้ายที่แท้จริงเกิดขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้น นั่นก็คือกระแสหินภูเขาไฟ ซึ่งเป็นกระแสหินร้อนจัดที่ไหลลงมาจากด้านข้างของภูเขาไฟด้วยความเร็วสูงกว่า 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความร้อนของมันสูงถึงประมาณ 538 องศาเซลเซียส ซึ่งสามารถฆ่าชีวิตคนที่อยู่ในเส้นทางกระแสหินภูเขาไฟได้ในพริบตา เมื่อกระแสหินภูเขาไฟถล่มเมืองปอมเปอี เมืองนี้ก็ต้องจบลงอย่างน่าเศร้า คนที่ตัดสินใจอยู่ในเมืองหมดทางรอด พวกเขาหุ้มด้วยลาวาอย่างรวดเร็วจนร่างกายของพวกเขาแข็งเป็นเถ้าถ่านในช่วงวินาทีสุดท้าย บางคนยกมือปิดบังใบหน้า บางคนก็โอบกอดคนที่ตนรักเอาไว้ นักโบราณคดีพบโครงกระดูกของคน3คนที่ยังอยู่ภายในร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่ง พวกเขาคิดว่าผนังหินของเตาอบจะช่วยปกป้องได้ แต่ผนังเหล่านั้นไม่แข็งแกร่งพอที่จะต้านทานสภาพอากาศได้ เมื่อการปะทุสิ้นสุดลง เมืองปอมเปอีก็ถูกปกคลุมไปด้วยเศษซากภูเขาไฟหนาถึง6เมตร ในที่สุดนักโบราณคดีก็ค้นพบสิ่งที่ทั้งน่าหลงใหลและน่าสะพรึงในเวลาเดียวกัน เนื่องจากเมืองปอมเปอีถูกฝังอย่างกระทันหัน ทุกอย่างจึงยังคงสภาพเดิม ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ถนน งานศิลปะ อาหาร และแม้แต่ผู้คน ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์กำลังทบทวนสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเหยื่อจากภัยพิบัติปอมเปอีโดยอาศัยหลักฐาน DNA ใหม่ และเห็นได้ชัดว่าข้อสันนิษฐานของเราเกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้อาจคลาดเคลื่อนไปอย่างมาก จากการศึกษาล่าสุดโดยนักวิจัยจากสหรัฐอเมริกาและอิตาลีทำให้หลายอย่างเปลี่ยนไป พวกเขาพบว่าเหยื่อบางคนที่สันนิษฐานว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวกลับไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย ยิ่งไปกว่านั้นเพศของบุคคลบางคนยังถูกระบุผิดอีกด้วย นักวิจัยเชื่อว่าการตีความในอดีตนั้นได้รับอิทธิพลมาจากแนวคิดสมัยใหม่เกี่ยวกับเพศและความสัมพันธ์ซึ่งอาจทำให้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงมีความคลุมเครือ หนึ่งในผู้เขียนร่วมงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟลอเรนซ์ชี้ให้เห็นว่าข้อสรุปที่อิงจากหลักฐานที่มีจำกัดมักสะท้อนถึงอคติในสมัยนั้น ในสมัยก่อนนักวิจัยต้องอาศัยลักษณะทางกายภาพของตัวอย่างเพื่อคาดเดา แต่ปัจจุบันการวิเคราะห์ DNA ทำให้เรื่องราวดูแตกต่างออกไปมาก อย่างกรณีของครอบครัวที่พบในบ้านสร้อยข้อมือทองคำที่ถูกค้นพบเมื่อปี 1974 บนเนินเขาปอมเปอี กลุ่มของเหยื่อ 4 รายนี้ได้รับการตั้งชื่อนี้ตามเครื่องประดับชิ้นพิเศษที่ถูกพบในตัวของเหยื่อรายหนึ่ง และจากรูปหล่อจำลองพบว่าหนึ่งในร่างที่อุ้มเด็กอยู่ถูกสันนิษฐานว่าเป็นแม่ แต่ผลการตรวจ DNA กลับเผยให้เห็นว่าบุคคลนี้เป็นผู้ชาย ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้นคือทั้ง 4 คนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันอย่างที่นักวิทยาศาสตร์คิดไว้ก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่น่าแปลกใจเลย เพราะผู้คนต่างสับสนและหวาดกลัวอย่างมาก พยายามหาที่หลบภัยอย่างสิ้นหวังในทุกที่ที่ทำได้ การค้นพบที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งเกี่ยวข้องกับเหยื่อคู่หนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยเชื่อว่าเป็นพี่น้องหรือเป็นแม่กับลูกสาวแต่หลักฐาน DNA ในปัจจุบันบ่งชี้ว่าหนึ่งในนั้นเป็นเพศชายนักวิจัยได้วิเคราะห์ร่างของบุคคลทั้งหมด 14 รายสำหรับการศึกษาครั้งนี้และนี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆของเหยื่อมากกว่า 1,000 รายจากการปะทุของภูเขาไฟวิสุเวียสที่พบจนถึงขณะนี้ และนักโบราณคดีในเมืองปอมเปอียังได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆอีกชิ้นหนึ่งลองดูร่างนี้สิในตอนแรกทุกคนเชื่อว่าชายคนนี้ถูกหินก้อนใหญ่ทับตายระหว่างที่ภูเขาไฟระเบิดเนื่องจากมีการพบกะโหลกศีรษะของเขาซึ่งอ้าปากค้างราวกับกำลังหายใจเฮือกสุดท้ายใกล้กับร่างของเขาเขาอาจพยายามหนีจากความอลหม่านเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแต่หลักฐานใหม่ชี้ให้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นการเสียชีวิตของเขาอาจเป็นผลมาจากภาวะขาดอากาศหายใจจากกระแสหินภูเขาไฟ เป็นเวลานานที่ผู้คนคิดว่าภูเขาไฟวิสุเวียสปะทุเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีหลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้เช่นนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปนักโบราณคดีก็เริ่มค้นพบหลักฐานที่ชี้ว่ามันเกิดขึ้นภายหลัง ตัวอย่างเช่น พวกเขาพบรอยจารึกเกี่ยวกับเดือนตุลาคมและเศษอาหาร เช่น ทับทิม ที่จะยังไม่ออกผลผลิตในเดือนสิงหาคม นอกจากนี้พวกเขายังพบเตาไฟเพิ่มความร้อนในบ้านด้วย ใครจะต้องการความร้อนเพิ่มเติมในช่วงฤดูร้อนในอิตาลีว่าไหม ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่จึงเห็นด้วยว่าการปะทุนั้นเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคม กลายเป็นว่าคนในเมืองปอมเปอีไม่ได้เสียชีวิตทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีคนอาศัยในเมืองนี้ประมาณ 15,000 คน และมีเพียง 2,000 คนเท่านั้นที่ไม่รอดชีวิต นั่นหมายความว่ายังมีอีกหลายพันชีวิตที่สามารถหนีออกมาได้ แต่ในขณะเดียวกันชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล พวกเขาไม่มีบ้านให้กลับไปและต้องหนีออกมาโดยมีเพียงเสื้อผ้าติดตัวเท่านั้น แถมยังต้องทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ผู้รอดชีวิตบางคนสามารถเดินทางไปเมืองใกล้เคียงเช่นเนเปิลได้ แต่พวกเขาต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมด ไม่นานมานี้นักโบราณคดีได้ค้นพบสิ่งที่น่าสนใจมาก นั่นคือภาพจิตรกรรมฝาผนังของขนมปังแผ่นแบนที่อาจเป็นต้นกำเนิดของพิซซ่าเมื่อนานมาแล้ว นักวิจัยพบภาพวาดนี้ในบ้านใกล้กับร้านเบเกอรี่ โดยเป็นภาพขนมปังกลมวางอยู่บนจานเงินข้างถ้วย พวกเขาคิดว่าผู้คนอาจรับประทานขนมปังนี้กับผลไม้เช่น ทับทิมหรืออินทผลัม และบางทีอาจราดด้วยเครื่องเทศหรือเพสโต้บางชนิด แต่ที่เจ๋งที่สุดคือเมืองปอมเปอีอยู่ห่างจากเมืองเนเปิลเพียง 22 กิโลเมตร ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดพิซซ่าสมัยใหม่ ผู้บริหารเมืองปอมเปอีชี้ให้เห็นว่าการค้นพบนี้เชื่อมโยงอาหารของคนจนที่เรียบง่ายในสมัยโบราณกับพิซซ่าสมัยใหม่ที่เราทุกคนชื่นชอบได้อย่างไร ปัจจุบันเมืองปอมเปอีเป็นแหล่งโบราณคดีที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และการค้นพบใหม่ในทุกปีช่วยให้เราเข้าใจวิถีชีวิตของชาวโรมันในสมัยนั้นได้ดียิ่งขึ้น